สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟส นัดที่ 3 นะคะ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 โมนาโกพบกับเซเวนาสเวดาในเวลา 23:45 น.และเวลาเดียวกันค่ะเอซิมิลานจะพบกับคลับบรูซส่วนคู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกาได้แก่สโตร์มกราซพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน เรอัลมาดริดพบกับดอร์ทมุนด์ เปแอสเชพบกับ PSV ยูเวนตุสพบกับสตุตการ์ด จิโรนาพบกับบราติสลาวา แอสตันวิลล่าพบกับโบโลญญาและอาร์เซนอลพบกับชัคตาโดเนตนะคะ ขณะที่คืนวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 แบรสจะพบกับเลเวอร์คูเซนในเวลา 23:45 น.และเวลาเดียวกันค่ะอตาลันตาลงสนามพบกับเซลติก ส่วนคู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกาได้แก่ยังบอยส์พบกับอินเตอร์มิลาน เรดบูลซาลซ์บวกพบกับดินาโมซาเกร็บ อาแบไลซิกพบกับลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับสปาร์ตาปราก เบนฟิก้าพบกับเฟเยนูร์ด บาร์เซโลนาพบกับบาเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดจะพบกับลิวนะคะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel